งานเข้าปุ๊กลุกถูกเรียกค่าไถ่โดนคนร้ายแฮ็กข้อมูลเกลี้ยง เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงของคนดังในวงการบันเทิง ที่มักจะโดนเพ่งเล็งจากเหล่ามิจฉาชีพ ที่จ้องจะแฮ็กอินสตาแกรมไปเพื่อการค้าและเหตุผลส่วนตัว โดยเหยื่อคนล่าสุดคือนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ ที่เธอนั้นโดนแฮ็กอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากถึงหลักล้าน และลบ account ออกในทันที ซึ่งล่าสุดเธอได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ตอนนี้รู้ว่าได้เงินคืนครบหรือยัง เพราะไม่ได้เช็คยอดเงิน ซึ่งได้โทรไปที่ธนาคารแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดและโอนเงินคืนให้ ซึ่งเธอเองได้บอกว่า ตอนนี้เธอไม่ได้ร่ำรวยหรือมีเงินทองมากมายอะไร แถมยังบอกทิ้งท้ายด้วยอีกว่า ให้ไปแฮ็กอินสตาแกรมของสาวอั้มดูไหม ก่อนจะพูดแก้บอกว่าคนแฮ็กฟังไม่ออกเพราะเป็นคนตุรกี